สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับ มาพ้อกันอีกแล้วครับพี่น้องใน อี พี ที่ สาม นะครับผม หลังจาก อี พี ที่หนึ่ง อี พี ที่สอง นะครับผม เฮาก็ชมวิวมาเรื่อยๆครับ อันนี้เป็น อี พี ที่สาม พี่น้องครับผม ยังอ้อมแอมนะครับ อยู่บริเวณแถวนะครับผม สะพานใกล้ๆสะพานโกลเด้นเกตนะครับผม สะพานที่ดังระดับโลกระดับฮอลลีวูดนะครับผม เอานะครับผม เฮาย่างตามทางบันไดพี่น้องครับ ชมวิวไปเรื่อยๆครับผม นะครับ คลิปมันยาวนะครับพี่น้องครับผม ก็เลยเป็น เอ่อ อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม ครับ อี พี สาม ครับผม เฮามาชมวิวทางด้านบนครับ นี่พี่น้องนะครับผม หลังจากเฮาย่างมาเรื่อยนะครับ นี่ครับ ชมวิวสูงขึ้นมาอีกครับผม นี่เป็นมุมสูงนะครับผม ใกล้ๆพี่น้องครับผม นี่ทางเฮาย่างขึ้นมาครับ ย่างขึ้นมานะครับ เป็นบันไดไม้ครับ พู้นนะครับ สะพานอยู่ทางไกลๆพู้นครับ เฮาก็สิย่างนะครับผม ขึ้นไปชมวิวนะครับผม อันนี้มุม มุมสูงนะครับพี่น้อง เอาขึ้นไปเบิ่งเทิงๆครับ ว่ามีอิหยังครับ อยู่เทิงๆนะครับผม ออกกำลังกายพี่น้อง ย่างออกกำลังกายครับ นี่แหละนะครับ แถวๆใกล้ๆสะพานนะครับผม กะนะครับผมมีเรือ มีรถ มีหนองน้ำนะครับผม จริงๆนะครับผมอยากขึ้นไปถ่ายเทิงสะพานพี่น้อง แต่ว่ามันปิดนะครับผม โควิดนะครับ เขาปิดสะพานนะครับ บ่ให้คนขึ้นไปนะครับ เทิงสะพานนี่ก็สามารถย่างได้เด้อพี่น้อง ย่างแล้วก็ขี่จักรยาน มันก็สิมีทางไผทางมันนะครับ เทิงสะพานนะครับ นี่พี่น้องดอกอิหยังครับ เคยเห็นบ่พี่น้อง อันนี้หญ้านะครับ เมื่อกี้นี่คือดอกสาหร่ายครับ สาหร่ายบนบก นี่นะครับ มันคือสาหร่ายครับ บ่แม่นพี่น้อง ต้นไม้ธรรมดานี่ล่ะ มันคือจั่งสาหร่ายซื่อๆ พู้นน่ะพี่น้องอยู่ไกลๆพู้นนะครับผม แนมเห็นไกลๆนะครับ นี่ครับ ล้อมรอบบริเวณล้อมรอบ เทิงๆนี่เป็น เอ่อ ก้อนหินใหญ่ๆนะครับ เป็นก้อนหิน นี่ บัดนี้ทางนี่ครับ ย่างไปเรื่อยๆ นี่ครับ ชมวิว ครั้งแรกคือกันครับผม เพิ่งได้มาสัมผัสใกล้ๆนะครับ สะพานโกลเด้นเกตเนาะนะครับ เห็นแต่ในหนังฮอลลีวูดครับ นี่ล่ะบริเวณแถวๆใกล้ๆสะพานก็เป็นแบบนี้ล่ะครับ มีโอกาสพี่น้องขึ้นไปถ่ายเทิงสะพานได้นะครับ สิขึ้นไปถ่ายพี่น้องเบิ่งในคลิปหน้าครับ ตอนที่เขาเปิดสะพานนะครับผม เรือใบพี่น้อง มีคนเล่นเด้อพี่น้องนั่น คนอยู่เทิงเรือใบครับ ฝรั่งครับ ฝรั่งสายลุยครับผม บ่ย้านน้ำ คนเคยเล่นนะครับ ค่อยสิกล้าเล่นครับผม เขาก็มีเสื้อชูชีพ มีหยังอุปกรณ์เซฟอย่างดีพู้นล่ะพี่น้อง นะครับ หลายครับ เรือใบอยู่ในน้ำ นี่ครับ อยู่สูงๆครับ เหลียวลงไปพี่น้อง พู้นนะครับ อยู่ไกลๆนะครับ หม้องรถเราจอดอยู่ครับ เราก็ย่างขึ้นมาเรื่อยๆครับ หลังจากอยู่ทางลุ่มนะครับ มีคนยืนรับลมชมวิว คนตกปลา คนหาปูนะครับ อันนี้เราก็ย่างขึ้นมาเก็บภาพด้านมุมสูงครับพี่น้อง อันนี้เป็นปูนนะครับ ปูนเป็นจุดยืนชมวิวหั่นล่ะ เขามาเฮ็ดไว้คือจั่งดาดฟ้านะครับ พี่น้องเห็นไกลๆบ่ครับ เกาะกลางทะเลครับ นี่เป็นทางย่างพี่น้อง ทาง ทางขึ้น เมื่อกี้เราขึ้นไปยืนอยู่เทิงนะครับ อันนี้ลงมาชั้นหนึ่งครับ ย่างลงมาเป็นทางลงแล้วครับ บัดนี้ครับ นี่ครับ มองไปเห็นสะพานอยู่นะครับ ย้อนแสงแหน่เด้อพี่น้อง เพราะว่าเราย่างมาอีกทางมุมนี้นะครับ นี่ครับ ย่างลงมาเรื่อยๆพี่น้อง มาฮอดหม้องใกล้ทางลงแล้วครับ นี่เป็นทางรถครับผม ทางรถเข้ามา เข้าทางนี้ก็ได้ครับ หรือว่าสิเข้าทางสะพานพู้นก็ได้ครับผม มีสองสามทางนะครับ รถหลายครับ เห็นเรือนี่ครับ เรือ เรือ เรือจอดเรียงๆกันนะครับ เรือนี่เป็นเรือเช่าหรือว่ามีเจ้าของก็บ่รู้นะครับพี่น้อง แต่ว่าเป็นเรือลำใหญ่นะครับ จอดอยู่นะครับ ไผอยากล่องเรือเขาก็มีบริการคือกันล่ะ ส่วนมากก็เป็นเรือไผเรือมันนะครับ นี่พี่น้องหม้องลานจอดรถครับ นี่อีกมุมหนึ่งครับผม อยู่แถวๆลานจอดรถนี่ครับ ใกล้ริมชายฝั่ง นี่ครับผม ลมพัดเด้อครับพี่น้อง ลมพัดแรงจักหน่อยครับผม ใกล้น้ำนะครับ มันใกล้น้ำ นี่เป็นบ้านพักใกล้ๆน้ำนะครับ อยู่ทาง ทางลุ่มนะครับผม มันก็สิมีหม้องร้านกาแฟนะครับ ที่เขาขายกาแฟนะครับ นี่แหละ หลังจากนั่งผ่อนคลายรีแลกซ์แล้วนะครับ อยากย่างลงมาเล่นชมวิวนะครับ ก็แล้วแต่นะครับผม ตามอัธยาศัยนะครับผม นี่คนสิบ่หลายปานใดครับ ปกติก็สิคนหลายนะครับ เนื่องจากว่าโควิดนะครับผม ครับก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่เข้ามารับชมจนจบคลิปครับผม เอาไว้ส่ำนี้นะครับ ขอบคุณหลายๆที่มารับชม เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามทางช่องในเด้อพี่น้องครับ พ้อบรรยากาศมุมมุมงามๆครับผม ที่ประเทศอเมริกาเดี๋ยวสิเก็บมาฝากอีกครับผม ขอบคุณครับ สำบายดีทุกคนครับ สวัสดีครับ